สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ วันนี้อยู่บ้าน Morphhunter นะครับ มาตัดไข่ช็อกโกแลตอีกคอกหนึ่งเนาะ
ตัวนี้ได้แฝดช็อก อื
แฝดช็อกแฝดช็อกมาแล้ว
ม
เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้พ่อเป็น ซี จี ช็อกโกแลต Leopard Racer แม่เป็น Calico นะครับ หวังว่า Calico จะช่วยดันท้องให้สูงขึ้นนะครับ มีความขาวที่ท้องมากขึ้น แล้วก็ stripe อะไรที่หลังเนี่ยยังเหมือนเดิมกะว่าจะมี stripe pattern ที่ยุ่งขึ้น เดี๋ยวดูกันว่าเราจะได้อะไรบ้าง
Calico Leopard Choc ใช่ปะ
Calico Leopard Choc ครับ
อ่า ที่หวังใช่ไหม
ผมเชื่อว่าสีสีแดงที่หลังเนี่ยจะแดงจัดจ้านขึ้น
เราหวังแค่นี้เองนะ มีมากกว่านี้
อ่าผมหวังว่าสีแดงที่หลังจะจัดจ้านขึ้นแล้วก็ท้องขาว
โอเค มีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดใบนะครับ ออกมาแล้วสอง แต่ได้ลูกเก้าแล้ว
อ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นอีกข้อหนึ่ง
อ้าวเหรอ โอเคโอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกใบหกใบข้อนี้หกใบ
หกใบโอเค โอเคครับ
อ่ะเดี๋ยวลองดูกันครับ
โอเคครับ มาแล้วครับ
อ่าสองอันนี้นี่อีกคอกนึงนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยตามมาดูอีกทีงงงอยู่ว่าเธอมายังไงเนี่ย
สองอันนี้อีกกล้องนึงครับ โอ้ อ่า ขาวจั๊วมาเลยนะครับ
ไม่ใช่ในแผนเลยเนี่ย
นี่ครับ มีอยู่
อ่าคอกนี้นี่เป็นแฝดนะครับเชื่อว่าเป็นนี่นี่น่าจะเป็น ซี จี ช็อกโกแลตดูจากสีแล้ว
แฝดผู้เมียนะครับ
<laughs> อันนี้ยังไม่ยอมออกมาแต่สีเหมือนสีจะจืดกว่าหน่อยนึง
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวคืนนี้ผมควักให้
<laughs> ควักได้แล้วควักได้ฟองมาแล้ว
อ่า
อ่าเดี๋ยวเราดูเรามาดูกันนี่เลยเนาะเริ่มจากใบเล็กก่อนเลย
นี่นะครับ
โหดำมาเลย
ลุ้นแทน
<laughs>
อยากเห็น Calico Leopard Choc อืม Leopard มาครับ
น่าจะเป็น leopard leopard อะไร
Leopard Choc ไหมครับ
ไม่แน่ใจเลยครับยังไม่เห็นหัวอ่ะผ่านไปหนึ่งยังไม่ประสบความสำเร็จเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันน่าจะช็อกนะมีอมแดงๆนี่
ผ่านไปหนึ่ง ผมก็ว่า Leopard Choc อะตัวเมียครับ นะฮะ ใครตามหาอยู่ ใจเย็นนะครับ <laughs> เดี๋ยวลงให้เลือก
อ่าตัวนี้มีความหวังมีความหวัง <laughs> หวังว่าจะอยู่ไกลๆ
โอ้เหมือนพ่อเลยครับ
น่าจะเป็น Leopard Platinum Complex ซี จี Choc
นะอันนี้เหมือน
นี่ดูจากสี ทั้งตัวแต่ยังไม่เห็นท้องนะครับ
เหมือนพ่อเลยใช่ไหมครับ
แต่ผม น่าจะใกล้เคียงพ่อนะ
ถ้ามี calico จะเปิดขาวขึ้นมาอีกใช่ไหม
อืม ใช่ครับหวังว่านะครับ แต่ก็ต้องคิดอีกนะ เพราะว่า calico ใน Platinum Complex บางทีมันการแสดงผลมันก็ไม่ค่อย
ไม่เหมือนกัน
ไม่ค่อยหวือหวาเท่าไหร่ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิด calico กับ ซี จี เจอกันนะ ต้องมีอะไรตื่นเต้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวลองดูตัวนี้ ตัวนี้น่าสนใจ อาจารย์เดี๋ยวผมให้สองใบสุดท้ายนะ
ยาวๆเลยครับ ตัดยาวๆเลยครับ ม่อนนะพี่ผมตัด
<laughs> ได้ มอนก็มา ตัวเมียครับ ตัวนี้ตัวเมีย เห็นแล้วไม่มี ซี จี ว้า หลังยาวๆอีกแล้ว
อื้อหือ อุ้ย calico มาแล้วครับ leopard calico มาแล้ว
คาริ โก้ Leopard calico lesser
ช็อกไหมครับอือหือ
น่า น่า น่าลุ้นครับว่าจะช็อกหรือเปล่า
นี่ช็อกนะแดงมากเลยข้างท้องดูดิ
อืม
ตรงจากตรงท้องอะโอ้หรอ
เลือดนั่นเส้นเลือด เดี๋ยวรอดูหัวก่อน อ่ะ เดี๋ยวรอรอ
แต่ calico ก็ชอบให้เฟรมแดงๆขึ้นมาเหมือนกันนะ
อืม เดี๋ยวรอพี่เขาตัดสินใจออกมาก่อน
โอ้
เอาละถูกใจสองตัวละ
มาละมาละมาแล้วครับได้ตามที่คาดแล้วครับ เหลืออีกสองใบนะครับ
แสะหัวหน่อย เฮ้ย หัวสวย หัวสวย เอามา มา มา อาจารย์เล่นบ้าง
นะครับของผมนี่ เหลือสองใบ ไปทีละตัว ชุบ อือหือ เลี้ยงข้าวพีเตอร์แล้วครับวันนี้
ไม่กินพิซซ่าเลยเนี่ย
อื
โอ้ย
มซีจีช็อคครับ
เฮ้ยดูดีดูดี ช็อกครับ
ซีจีช็อคมี leopard ไหม โอเคนะสีช็อคแน่ๆซีจีช็อคแน่ๆนะ
ช็อกแน่ๆนะ ซี จี ด้วยเหรอ มองจากกล้องมองไม่เห็นสี
เออเนี่ยช็อคครับช็อค
ช็อกแน่ๆ ซี จี จริงเหรอ
ใช่เหมือนตัวนี้เลยครับ สีเหมือนกันเลยครับ อืม
แต่ pattern มันแปลกมากเลยอะ
ใช่ใช่
ทำไมมันเป็นจุดๆอย่างเงี้ย
อ่าครับ
อ่าๆๆใบสุดท้ายครับ
อีกใบนะครับ
เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กัน
อุ๊ย อืม ไข่ขาวออกเยอะไม่ต้องเติมไข่ขาวไก่นะครับ
<laughs> โอ้โห
โอ้โหนั่นน่ะอับสุดละ เลเซอร์ช็อคครับ
เอาเอาเอา
calico อาจจะ calico นะ ดูจากทีม
อืม มีความขาวอยู่หน่อยๆนะ ไซส์ pattern
อืมนะฮะอาจจะ calico ช็อค
เดี๋ยวลองดู แหม
calico lesser choc อาจจะอาจจะ
อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วต่อข้อต่อไปเลยครับอีกใบเดียว
ใช่ไหมใบนี้ใช่ไหม
คอกนี้ใช่ใช่
ขาวจ้วยใช่ไหม
<laughs> ข่าวนี้โกรธเลยเนี่ย
เราไม่ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตอน
พ่อนี้เซอร์ไพรส์ตลอดเลย
ตอนสุดท้ายนะครับว่าไอ้ combo ที่ทำทำกันอยู่อะ มันจะยังไงกัน
เดี๋ยวก่อนเฉลยผมว่าเอาของคอกที่แล้วมาให้ดูก่อนดีกว่า
อ่า
พ่อเนี้ย มึนงงในดงบอลขาวอีกแล้วเหรอ
ขาว
โหโกรธเลยเนี่ย โกรธเลยเนี่ยจะเบลอะไรกันสองตัวเนี่ย
แต่มันเป็นขาวแบบมี pattern นะครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง
มาทำไมเนี่ยมาทำไม โอ้นายขัดใจเรามากเลยเนี่ย
พอขาวปุ๊บ combo เยอะเลยครับทีเนี้ย
โอ้สิบ possible
อยู่ยาวเลยอยู่ยาวเลย
อ่ะ
ดูข้อข้อข้อที่
ดูดูดูข้อที่แล้วครับข้อเดียวกันนะครับ
อ่า ข้อ
ซึ่งสร้างความปวดเสียนเวียนเกล้ามาก
โอเคนี่ครับ แม่เป็น
แม่เป็นไฟไฟ
ไฟไฟไฟนะครับ
ครับ ดู pattern
pattern
นี่ดู pattern ดู pattern น้องตัวนี้ก่อน
ถือให้ไหม
ไม่เป็นไรครับ เนี่ย อะไรเนี่ยเธอคือใครเนี่ย ไม่มีในสายการผลิตนะ pattern แบบนี้
ฮะ
อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวครับ
พ่อพ่อยีนแห่งความลับก็ได้สีนี้มาเหมือนกันนะ นี่ครับ
นี่อะไรของเธอ
นี่อันนี้คนละคอกนะครับอันนี้พ่อที่สีนี้ยีนแห่งความลับเนี่ยพยายามทำ
นี่อีกข้อนึง <laughs> ความลับ
รับเริ่มไม่รับแล้วล่ะ
<laughs> เนี่ยครับเนี่ยมายังไงเนี่ยอะไรก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวรอลอกคราบก่อนเนาะหรือนี่ลอกแล้ว
ได้ ยังยังอันนี้ยัง
นี่ยังไม่ลอกคราบนะเดี๋ยวลอกคราบแล้วเรามา
มาวิเคราะห์อีกทีเฮ้ยเราโชว์คอกพายหน่อยไหม
วิเคราะห์กันอีกทีหนึ่ง อ่าดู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 
อืม เห็นแล้วละลานตา
<laughs> มึนงงในดงพาย
อืม
ดูความส้มโชว์โชว์ความส้มก่อน
เอาตัวนี้ครับ นี่ครับ ผมจะให้ดูยังไงว่ามันส้ม
โอ้ส้มยังไงให้มันได้อย่างนี้
ส้มแบบส้ม ส้มดำ
ส้มไม่เกรงอกเกรงใจ โอ ดี เลยไม่มี โอดี
อืม
นะครับในลายผลิตเนี่ย
นี่ตัวนี้ก็ส้มเหมือนกันเนี่ย แต่
ส้มเป็นส้มดำเป็นดำ
อันนี้ยังไม่ลอกคราบครับเดี๋ยวลอกคราบเนี่ยสีจะเด้งขึ้นอีก
ผมชอบคอเขามากเลยเนี่ยตัวนี้
คอยาว
ไม่ใช่ <laughs> pattern ที่คอเนี่ย
งูคอยาวทุกตัวเลยครับ
<laughs> นี่นี่อันนี้อันนี้อันนี้ก็น่าจะเป็น
อ่า
ตัวที่เราพยายามทำมานะครับตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็น Hidden Gene Buma Pie
อืม
นะครับเป็นหมียิ้มของผมเนี่ย
อืมนี่ครับไหนวะ
นี่ไงตรงมืออาจารย์นั่นแหละ
อ๋อนี่ไงผมให้ดูหน้า หมียิ้มของพีเตอร์นะครับนี่ป่ะครับถูกป่ะครับ
<laughs> พายหมียิ้มใช่ครับ
ดันให้อยู่ อืมน่ารักทีเดียว
<laughs> อืม ตัวนี้มีที่มาที่ไปเออต้องบอกคอกนี้มีที่มาที่ไปที่ประหลาดที่สุดเท่าที่เคยทำมา
เออ อุ๊ย
เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาเล่าให้ฟังครับ
อ่าเดี๋ยวรอลอกคราบแล้วทุก
อืม
ตัวนี้ครับ
น่าจะเป็น albino หรือ Candino Leopard Pied นะครับ
อ่าครับนี่ครับดู pattern ด้านข้างสีความ
แหมทีแรกนึกว่าได้สี่ตัว
ความเหลืองมันอ่ะมันจะเหลืองกว่า albino ธรรมดานะครับ นี่ถ้าเทียบกับ albino ธรรมดา
จัดจ้านกว่าเยอะ
จัดจ้านกว่าเยอะนะครับ อืม รุนแรงรุนแรง
คอกนี้มีหลุดนี่มานะครับ เป็น Pastel Double Het Pied Albino หรือ
พาย
Candino
อ่า
ตัวนี้คงต้องหาบ้านใหม่ครับ ไม่ไม่รับไว้
จริงๆตัวนี้ก็น่าเก็บนะครับถ้าใครอยากจะทำ Candino Pied
อืมเอาไปลุ้นเอา
มีพาสเทลด้วย แค่ถ้าจะทำ Candino Pied Pastel โอ้ ได้ลุ้นได้ลุ้น
ก็สวยงามนะครับ pattern มันจะไม่น้อยไป
เพราะว่าถ้ามีพาสเทลด้วยสีมันจะเหลืองสว่างกว่าถ้าเทียบสองตัวนี้เนาะแต่เห็นไหมเนาะถ้าลอกคราบจะชัดกว่าเนาะ
อืม
มันจะคนละเหลืองครับ
นี่นี่ตัวนี้ตัวนี้จะเหลืองสว่างกว่า
อ่าอ่า กล้องแม่งไม่น่าเห็นนะ
เห็นเห็นพอเทียบกันแล้วเห็นความแตกต่าง
เห็นเลย เห็นใช่ไหม
อืม
พยายามก่อนครับ สองตัวนี้คือตัวหนึ่ง leopard เฉยๆตัวหนึ่ง
อืม
leopard pastel นะครับ แต่ดูส่วนหัวน่าจะชัดกว่าเนาะความเหลือง อืม อ่ะคนละเหลืองเนาะ
คนละเหลืองคนละเหลือง
อ่า
อืม
ตายห่าละ
ต้องดูตัวจริงครับ
อืมเดี๋ยวรอลอกคราบสีมันจะชัดกว่านี้
มันถึงจะเห็นชัด ดู Pastel Leopard
อ่า
Het Candino หรือ Albino ตัวนี้ก็สวยงาม
สวยมากลายข้างๆที่เป็น leopard กับพาสเทล สวยแล้วก็หัว pattern leopard กับพาสเทลชัดมาก ตัวนี้ Het Albino หรือ Candy นะครับถ้าพูด ครับ นี่ครับ อืมแต่ตัวนี้สวยจริง ดูอีกที ดูอีกทีความส้ม
ส้มได้ใจมาก
อืม มีสองตัวซะด้วย
ไข่สามใบพายสามตัว
มีสองตัวซะด้วย อืมเดี๋ยวรอตอนสีมันลอกคราบเดี๋ยวจะมาถ่ายคลิปอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับ
อ่า เดี๋ยวเราครับแล้วดูกันอีกทีหนึ่ง ครับ เดี๋ยวไว้มาเล่าที่มาที่ไปให้ครับ
โอเค
โอเค
วันนี้ก็ จากกันเพียงเท่านี้
อ่าวันนี้ลากันแค่นี้ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ